มีผู้ป่วยเคสหนึ่งนะคะ เป็นเคสจริงค่ะ ปรึกษาหมอมาว่าเปอร์เซ็นต์ไตค่ะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกเดือนเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ติดต่อกันมา สาม ครั้งแล้วนะคะ แล้วเป็นเพราะอะไร และจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ ผู้ป่วยท่านหนึ่งค่ะ อายุ หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็ปรึกษาหมอมาว่าไตค่ะ เปอร์เซ็นต์ไตลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ลดลงอย่างนี้ สาม เดือนติดต่อกันแล้วนะคะ ก็ตกใจว่าเอ๊ะ จะทำยังไงดีนะคะ โดยเดือนแรกนะคะ ที่ไปเจาะเลือดก็คือเดือนมกราคมปีนี้เองนะคะ ตอนนั้น gfr เก้าสิบเก้า ถือว่าเป็นท่านหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์ไตดีมากๆนะคะ จากนั้นค่ะ อีกหนึ่งเดือนนะคะ มีการต้องได้รับการเจาะเลือดนะคะ ปรากฏว่าก็ตกใจนะคะ gfr เหลืออยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนต่อมาค่ะ ก็ไปเช็คเลือดดูค่าไตนะคะ ปรากฏว่าผลเลือดของ gfr ค่ะ ได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราดูผลเลือดค่ะ เราจะดูคู่กันนะคะ ทั้งครีเอตินีนแล้วก็ gfr ค่ะ โดยค่าผลเลือดที่ได้จากการตรวจเลือดจริงๆนะคะ เป็นค่าผลเลือดของคนไข้ค่ะ ที่จริงเห็นไหมคะ ไม่แย่นะคะ ครีเอตินีน ศูนย์จุดหก แค่นั้นเอง ซึ่งเป็นคนไข้ที่ไตปกติเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่าการทำงานของไตค่ะ ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ต่อมาไปเช็คเลือดอีกทีนึง ครีเอตินีนขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ และตรวจอีกครั้งหนึ่ง ครีเอตินีนขึ้นมา ศูนย์จุดแปด นะคะหมอจะใช้คำว่าเวลาเราแปลผลร่วมกันค่ะ ครีเอตินีนเนี่ยค่าจะขึ้นลงได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ค่าครีเอตินีนค่ะจะขึ้นลงถ้าเกิดไม่ได้แตกต่างกันเกิน ศูนย์จุดสาม จากเดิม อันนี้รอก่อนนะคะ ซึ่งในท่านนี้ค่ะ หมอก็ดูผลเลือดผลปัสสาวะผลอัลตราซาวด์ต่างๆให้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะ รวมทั้งซักประวัติปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ เบาหวานความดันการไปทานยา พวกยาสมุนไพรติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือยากลุ่ม เอ็นเซด ไม่มีเลยนะคะ ปัจจัย การใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ก็ไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตเลยนะคะ หมอก็แปลผลให้ค่ะ อย่างนี้เรียกว่าไตของท่านปกตินะคะ เพียงแต่ตกกระจายตกกระจายค่า gfr นะคะ ที่แตกต่างกันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดหมอเปลี่ยนโจทย์นะคะ เปลี่ยนเป็นว่าท่านหนึ่งนะคะ gfr สามสิบห้า แล้วเหลือ ยี่สิบห้า แล้วเหลือ สิบห้า เห็นไหมคะ แต่ละช่วงเวลาก็คือต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย แปลความว่าไม่แย่ใช่หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้หมอยกตัวอย่างไปนะคะ สำหรับท่านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ครีเอตินีน หนึ่งจุดหก นะคะ ได้ gfr สามสิบห้า พอครีเอตินีนจาก หนึ่งจุดหก มาเป็น สองจุดหนึ่ง gfr เหลือ ยี่สิบห้า ครีเอตินีนจาก สองจุดหนึ่ง มาเป็น สามจุดสอง gfr เหลือ สิบห้า ในเคสนี้จะต่างกับในเคสแรกมากเลยนะคะ ในเคสนี้ค่ะ ครีเอตินีนก้าวกระโดดเลยนะคะ หนึ่งจุดหก มาเป็น สองจุดหนึ่ง อันนี้ต้องหาสาเหตุนะคะ รวมทั้งครีเอตินีน สองจุดหนึ่ง มาเป็น สามจุดสอง อันนี้ต้องหาสาเหตุว่า ท่านมีการเจ็บป่วยไม่สบายอะไรหรือเปล่านะคะ ไปทานยาที่มีผลกับไตไหมนะคะ หรือมีการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ในเคสนี้เคสนี้นะคะจำเป็นจะต้องหาสาเหตุนะคะ อันนี้ถือว่าไตแย่ลงจริงเห็นไหมคะ ครีเอตินีนก็แย่ลง gfr ก็แย่ลงก็สรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ การจะดูว่าค่าไต แย่ลงจริงๆหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์ไตหายไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแย่ลงจริงๆหรือเปล่า เราแปลผลคู่กันระหว่างค่าครีเอตินีนและ gfr อย่างที่หมอเล่าให้ฟังไปนะคะ และค่าครีเอตินีนค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงได้นะคะ ถ้าต่างกันไม่เกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อันนี้ก็โดยส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นไรนะคะ ส่วนค่า gfr ค่ะ เราใช้ดูระยะของไต ท่านใดต้องการเรียนรู้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตหรือว่าสาระความรู้ทางการแพทย์สามารถติดตามชมได้ในช่องหมอไตให้คำตอบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ